My flock. This will not be a war of heroes. Nations will slaughter each other while we get rich. This is going to be fun. Manners maketh man.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tenny Studio นะครับ วันนี้ผมมีกระบอกน้ำเก็บความเย็นของ <coughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tenny Studio นะครับ วันนี้ผมมีกระบอกน้ำเก็บความเย็นนะของ Major Cineplex เป็นกระบอกน้ำจากภาพยนตร์เรื่อง The King's Man นะซึ่งเขาก็ดีไซน์ออกมาเท่เลยแหละ สวยเลยแหละ เป็นรูปกระสุนปืนสีทอง แบบผมเห็นครั้งแรกนี่คือแบบ มันน่าโดนจริงๆแหมก็จะมาดูดีไซน์กันโดยรอบก่อนนะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของหนัง The King's Man Only in Cinema แหมเฉพาะโรงหนังเท่านั้น รอบๆก็จะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Major กับ Golden Line อ่าแล้วตรงก้นก็นี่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 สวยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย Golden Line Made in China ความจุอยู่ที่ห้าร้อยมิลลิลิตรอ่าเป็นวัสดุอย่างดี นั่นแน่ แต่ฝาเนี่ยเสียอย่างเดียวฝาเป็นพลาสติกนะ อืมอืมเสียดายมากเลย แล้วขวดเออเออเออมีมีมีเรื่องจะบอก ไอไอไอตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันเอาหลอดแทงไม่ได้นะ เผื่อใครซื้อเนี่ย ใครซื้อไปแล้วเนี่ย เวลาเอาไปกินในโรงหนังอ่ะ ไม่ไม่ต้องเสียบหลอดเข้าไปนะ เพราะว่ามันมีตัวฝาปิดอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง คือผมซื้อไปครั้งแรกนี่คือผมก็งงๆเลยแหละ เอาไปนั่งจิ้มเอาหลอดจิ้มอยู่ตั้งเกือบนาที เพิ่งจะรู้ว่ามันนี่ มันเป็นหัวปิดอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลนะถ้าไปกินอ่ะ เปิดเปิดฝาอย่างนี้ไปเลยก็หลอดเสียบเข้าไปปุ๊บ โดด เสียดายมากเลยเขาน่าจะทำตัวนี้ให้มันแบบเสียบหลอดได้อ่ะ น่าจะดีเลยแหละ นี่ ดูด้านในสักก่อนนั่นแน่ งะ สีสวยมากเลย ปึ๊บ แล้วก็ เวลา คุณคุณซื้อไปก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนมันจะแข็งแรงอะแต่มันก็ บอบบางเหมือนกันเพราะว่าตอนซื้อมาผมเอากลับบ้านไงผมเอาใส่ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ผมอะ ปรากฏว่ากลับมาถึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นรอยไหม โหแค่ใส่ตะกร้าหน้ารถอะ ยุบเลยอะสีถลอก หน่อยนึงแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็น อืมก็ ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเหมือนผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าคนซีเรียสก็ ระวังให้ดีนะครับระวังดีๆแล้วก็ตรง ตรงแผ่นยางนี่ แผ่นยางนี้ที่ผมได้มามัน มันเหมือนมีฟองอากาศอยู่ข้างในอ่ะ เห็นไหมกดแล้วก็ยุบ ไม่รู้ว่าเป็นทุกอันหรือเปล่านะ เสียดายมากเลยอ่ะ แต่โดยรวมก็ ถือว่าสวยนะเท่ดี สีนี้แบบจี๊ดจ๊าดมาก คือแบบผมนี่คือแบบไม่กล้าไปใช้เลยแหละ <laughs> สีมันเตะตาเกินไป ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกระบอกเก็บความเย็นจากภาพยนตร์เรื่อง The King's Man สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ